ต้องไม่ต้องออกอาวุธเล่นวัดดวงไปก่อนเลยวัดดวงไม่ใช่ว่าเราจะแพ้ถ้าเกิดเจ้าลูกขาได้ตังกันตุ้มตุ้มตุ้มอยู่เนี่ยเฮ้ยมันอยากจะมาเช็คลูกเช็คฝามันก็ไม่ใช่ยิ่งตัวนี้ยิ่งชิดมากเท่าไหร่ยิ่งจะแรงมากเท่านั้นหลักการมันง่ายๆถ้าเกิดชิดแบบนี้เห็นไหมเห็นไหม
บอยไฮโลสายเจ้ามีแผนไหนบ้างไหมพี่ที่เขย่าแล้วกินเลยอะเอาไม่งานเปอร์เซ็นต์นะ
นี่มีตัวนี้เลยพี่เพิ่งออกแบบมาใหม่
อันนี้คืออะไรพี่
ตัวนี้เลยคืองานทุ่นเดี๋ยวเล่นยังไงเดี๋ยวมาอธิบายให้ดูในคลิปนี้นะ
อ้าวแล้วมันแตกต่างกับที่เรารีวิวก่อนหน้าไง
ตัวนั้นคือทุ่นใหญ่เหมาะสำหรับเล่นงานที่เป็นบ่อนแต่ตัวเนี้ยเล็กลงมานิดนึงมาดูเล็กขนาดไหนอุปกรณ์ของมันก็จะสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะเอาลูกใสหรือลูกขาว
Okay.
อ่า
สามารถเลือกได้หนึ่งชุดมีสายชาร์จให้
เฮ้ยอันนี้อันนี้ทุ่นเหรอพี่
อ่าอันนี้เป็นทุ่นบางๆเล็กๆเลยเล็กกระทัดรัด
ครับ ทำไมมันบางขนาดนี้วะเนี่ย
อ่านี่
มันจะแรงไหมเนี่ยพี่
แรงแรงมากๆตัวนี้แล้วก็จะมีรีโมทให้อุปกรณ์ตัวนี้นะออกแบบมาเพื่อทางอีสานเนี่ยเล่นกันเอาไปเล่นตามท้องไร่ท้องนาใช่ไหม
บางว่ะ
เล่นไม่ยากแค่ว่าเปิดสวิตช์มาเลื่อนสวิตช์มาตรงนี้แล้วก็สอดเข้าไปบางทีไปเล่นตามท้องไร่ท้องนาใช่ไหมเอาไปสอดไว้ใต้เสื่อข้อดีของมันเลยคือเอาไปเล่นกับจานเนี่ยเอาไปเล่นกับจานวัดดวงเลยเล่นกับจานใครก็ได้เล่นกับจานวัดดวงฝาไม่เกี่ยวขอให้มีทุ่นตัวนี้กับลูกนะฮะ
อ่า จาน แต่บางขนาดนี้ผมว่าเอาไปดัดแปลงใส่ผมเช็ดเท้านี่แม่งน่าจะดีนะเนี่ยผมเช็ดเท้าเราอย่างเงี้ย
อ่า ถ้าเกิดเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเอาไปดัดแปลงใส่พรมเช็ดเท้าใช่ไหมสมมุติว่าเรานั่งเล่นอยู่กับพื้นเนี่ยเราจะเอาพรมเช็ดเท้ามามาปูแล้วเอาตัวนี้วาง
เออผมว่าได้นะไม่นูนนะ
เอา วางทับขึ้นมานิดนึงอาจจะเราอาจจะใช้พรมสองชั้นก็ได้แล้วแต่จะเอาไปดัดแปลงเอาแต่อันนี้พี่ออกแบบมาเพื่อจะให้เอาไปสอดไว้ใต้แค่นั้นเองวิธีการเล่นเนี่ยมันบางแค่นี้ใช่ไหมแค่เราเปิดสวิตช์เนี่ยเปิดสวิตช์ตรงเนี้ยเปิดอ่าเปิดสวิตช์ตรงนี้อ่าสมมุติว่านี่คือโต๊ะนะเอาไปไว้ใต้โต๊ะก็ได้สมมุติว่าเราเล่นบนโต๊ะเอาไปไว้ใต้โต๊ะแบบนี้นี่เห็นไหมพอไปใต้โต๊ะแบบนี้เล่นยังไงก็ได้ขอให้จานมันอยู่ตรงทุ่นมันมันสามารถกดพลิกลูกได้ถ้าเกิดเป็นลูกขาวก็จะเป็นนี่
อ่ะ อ่า อย่างเงี้ย อ่า ก็คือ
งานจะให้ไปสี่เม็ดวัดดวงเนี่ยให้สามเม็ด
อ่า
งานเม็ดเดียวแต่พอเราเข้าไปถึงหน้าเสือใช่ไหมเวลาเล่นจริงเนี่ยงานเนี่ยเก็บไว้ก่อนเลยไม่ต้องไม่ต้องออกอาวุธเล่นวัดดวงไปก่อนเลยวัดดวงไม่ใช่ว่าเราจะแพ้แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเล่นไปเล่นมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะสู้ไม่ได้แล้วต้องการที่จะกินแล้วเราเปลี่ยนลูกนี้ลงวิธีการเปลี่ยนนี่ไม่ใช่ว่าหยิบมาเปลี่ยนแบบนี้นะเดี๋ยวช่างบอยจะมีทริควิธีการเปลี่ยนให้เอาแบบมืออาชีพเขาเปลี่ยนลูกกันเลยบางคนสงสัยบอกว่าเฮ้ยกดเม็ดเดียวเนี่ยมันจะช่วยได้เหรอมันจะช่วยได้จริงเหรอถ้าเกิดไฮโลกดเม็ดเดียวไฮโลแบบเนี้ยหกสองสองเนี่ยหกสองสองเราไม่รู้หรอกไฮโลออกอะไรเวลามันครอบอยู่ถูกต้องไหม
อืม
เราไม่รู้หรอกหกสองสองเขาเต้งต่ำผ่าปากกันเยอะๆเนี่ยเราไม่รู้เรากดเอามาได้เลยเอาหกมาได้เลยอ่ากดแค่นี้กดด้านล่างแค่นี้
หกสองสองเป็นต่ำอ่าเปิดออกมาก็
อ่าก็จะเป็น หกหกสองเห็นไหมครับ
เป็นสูงแล้วทีนี้
อ่าก็จะเป็นสูงมันเปลี่ยนสถานการณ์ได้เลยทีนี้มีลูกใสแต่ลูกใสของช่างบอยเนี่ยจะเป็นงานไต้หวันอย่างเดียวงานไทยไม่มีนะครับมีแต่งานไต้หวันอย่างเดียว
สครับ อ้าวมันต่างกันยังไงพี่
ข้อดีของมันเลยคืองานลูกใสเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันสวยเห็นตาเต๋าอะไรสวยเนียนกริบนะครับ
ถ้าเกิดพี่ๆมองผ่านคลิปวิดีโอรู้ไหมอันไหนคือเม็ดงาน
อ่านี่เห็นไหม
เนี่ยความสวยมันขนาดนี้นะ
ถ้าเกิดอยากรู้ก็กดเห็นไหม
อ่าอันนี้เป็น
กดแล้วเนี่ยจะไม่มีเสียงเห็นไหม
แต่ถ้าเกิดมองตาเปล่ามองแทบไม่ออกเลยนะ
อ่ากดแล้วถามว่าเสียงมีไหมฟังเอานะครับเนี่ยกดเวลากดกดแบบนี้เห็นไหมนี่กดไปแล้ว เห็นไหมครับอ่าเม็ดงานคือเม็ดนี้สามเม็ดนี้คือวัดดวงข้อดีของมันเลยคือฝาเนี่ยเราไปเล่นของใครก็ได้จานเล่นของใครก็ได้ตัวนี้ส่วนลูกเราอะสับขึ้นสับลงเอามีจังหวะจังหวะเราเสียอยู่เราก็เปลี่ยนลงจังหวะเราเสียไม่มีใครอยากมาตรวจลูกตรวจฝาเราหรอกแต่ถ้าเกิดจังหวะเราได้มาเราค่อยๆเปลี่ยนขึ้นแค่นั้นเองถ้าเกิดเจ้าลูกขาได้ตังกันตุ้มตุ้มตุ้มอยู่เนี่ยเฮ้ยมันอยากจะมาเช็คลูกเช็คฝามันก็ไม่ใช่แต่ถ้าเกิดลูกขาเสียตังเสียเสียอยู่เนี่ยเราก็เปลี่ยนออกแค่นั้นเองหลักการมันง่ายๆแค่กดพลิกหกพลิกเดียวเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมแค่นั้นเองนะครับเหตุการณ์เนี่ยมันจะเปลี่ยนได้เลยแค่เม็ดเดียวนะครับ
เออแล้วมันผมถามอีกอย่างมันแรงไหมพี่ทุ่น
แรงแรงไม่แรงอยู่ที่การตั้งเราสามารถตั้งเอาได้เนี่ยสมมติว่าทุ่นเนี่ยเราเอามาแบบนี้ใช่ไหมหรือถ้าเกิดอยากให้มันแรงยิ่งตัวนี้ยิ่งชิดมากเท่าไหร่ยิ่งจะแรงมากเท่านั้นหลักการมันง่ายๆถ้าเกิดชิดแบบนี้เห็นไหม เห็นไหม
ตีลังกาได้เลย
มันจะแรงมากเลยตีลังกาได้เลย
อ่าแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากให้แรง
นะแต่ถ้าเกิดอยากให้มันไม่ให้มันแรงขนาดนี้ก็เอาขึ้นมานิดนึงนะครับเอาขึ้นมานิดนึงมันก็จะกดได้เห็นไหม อ่าขึ้นมาได้สูงอยู่นะเห็นไหมครับ จะประมาณนี้นะครับตัวนี้ทุ่นนะครับตัวนี้ออกแบบมาเพื่อคนที่เล่นระแวงถ้วยระแวงฝานะครับอ่าบางทีลูกขาเขาไปเล่นไปเล่นกับลูกขาเขาระแวงถ้วยระแวงฝาเราตัวนี้เลยเล่นถ้วยฝากลางได้แค่ตัวนี้เราแค่เอาไปสอดไว้ใต้เราก็หาวิธีการสอดเอาตัวนี้ตัวทุ่นรับรองว่าบางบางและแรงครับ
อ่า ทุ่น ทุ่น บางเฉียบ ส่วนลูกอยากได้ลูกใสลูกขาวมีหมดแล้วก็มีลูกขาวหน้าหน้านิ่มก็มี
อ่า ใช่จะประมาณนี้ตัวทุ่นกดกินเลยฝากไว้ด้วยนะครับช่างบอยพระรามสองนะครับการพนันนะครับมีที่ปรึกษาดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ